เทนเทนสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาย่า by Story นะคะ วันนี้พามาดูแตงโมยักษ์ค่ะ วันนี้จะพามาดูแตงโมยักษ์นะคะ ลูกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยนนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยบ้านเราก็จะประมาณ สี่ร้อยกว่านะคะ เกือบห้าร้อยบาทไทยนะคะ มาดูกันว่ามันพิเศษตรงไหนนะคะ แตงโมยักษ์ญี่ปุ่น คือมันใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าใหญ่ขนาดนี้มันจะมีความพิเศษหรือว่าแดงไหมนะคะ บางทีมันใหญ่มันอาจจะไม่แดงก็เป็นได้นะคะ วันนี้จะมาผ่าแตงโมยักษ์ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะจะกินยังไงถึงจะหมดนะคะ เราจะไปดูกันเลยค่ะ ไปลุ้นนะคะ ว่ามันจะแดงขนาดไหน โอ้โห ญี่ปุ่นนะคะ มันใหญ่มากค่ะ มันใหญ่จริงๆค่ะ แตงโม นี่เหรอที่เพลงที่เขาบอกว่า โอ้นี่มันบักแตงโม <laughs> เราจะมาดูกันนะคะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ แตงโมลูกละห้าร้อยนี่มันจะเป็นยังไงค่ะ Yes โอ้โห หนามากค่ะทุกคน เนื้อมันคงแน่นมากเลยค่ะ โอ้โห มีดเล็กไปไหมอ่ะ Yes ลุ้นไปด้วยกันนะคะ เอือ เอือ อืม เม็ดมันจะมีเม็ดไหมคะ ดูนะคะ แทนแทน โอ้โห คือแดงดีมากเลยค่ะ อือหือ สุดยอดค่ะ แดงดีมากๆเลย นี่นะคะ เราก็จะเอาอันที่เป็นสีขาวๆเนี่ยนะนะคะ เนื้อเยื่อออกนะคะ เพราะว่ามันไม่หวานนะคะ แล้วก็ มาตัดแต่งให้ นี่เลย ตัดแต่งให้มันกลมๆนะคะ โอเค จากนั้นก็ลากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็หั่นเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆเลยนะคะ นี่นะคะ แตงโมของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เรามากินกันเลยนะคะ สวยงามไหมคะ อันนี้ทำแค่ซีกเดียวเองนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็น โอเคจ้า อันนี้เป็นที่จับนะคะ กินได้สะดวกสบายเลย มากินกันเลยค่ะ แทนแทน แตงโมของเรานะคะ อือหือ น่าทานมากเลยค่ะ ลูกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยนนะคะ เกือบห้าร้อยบาทไทยนะคะ มาค่ะ มากินกันเลยค่ะ อือหือ อืม หวานมากค่ะ หวานมาก อืม สวย มากินด้วยกันนะคะ อืม หวานเย็น ฉ่ำ คุ้มค่านะคะ เพราะว่า มันลูกใหญ่มาก กินได้หลายวันนะคะ อืม เผื่อทุกท่านนะคะ เผื่อท่านผู้ชมด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะทานเผื่อทุกท่านนะคะ เผื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ช่อง Aya by Story นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ชมคลิปให้ด้วยนะคะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost.